เอาละครับท่านผู้ชมเรากลับมาคุยกันถึงเรื่องการเตรียมตัว
ครับ
ก่อนที่เราจะไปนำเสนอผลิตภัณฑ์บ้างเราต้องเตรียมอะไรไปบ้างและถึงเวลาปั๊บข้างหน้างานจริงๆตอนเรานั่งพูดคุยกันกับคนที่เป็นว่าที่ของลูกค้าเราหรือ downline ของเราเนี่ย
ครับ ครับ
เราต้องครบเครื่องยังไงบ้าง
คือหนึ่งเลยเราต้องมีสินค้าฮะ
ครับ
สินค้าเนี่ยต้องมีแน่กลุ่มเครื่องสำอางเนี่ย
ตัวอย่างอะไรอย่างเงี้ยเหรอ
ใช่ครับ ก็คือเป็นตัวอย่างสินค้าที่เขาสามารถที่จะได้ทดสอบว่าเนื้อครีมมันเป็นยังไง
ครับ
ว่าเขาใช้ได้ไหมหรือแม้กระทั่งในในบางกลุ่มสังคมเนี่ย
อืม ครับ
คืออย่างถามว่าโฟมล้างหน้าอย่างเงี้ย ผมจะให้เขาลองล้างเลยนะฮะแล้วก็มีผ้าเช็ดตัวผ้าขนหนู
ครับ
เราต้องเตรียมให้พร้อมฮะเหมือนกับว่าเราเตรียมไว้ให้เขาซับหน้า
ครับ
แล้วเราก็คือต้องมีสแปร์ไว้หลายๆผืนนั่นคือหมายความว่าเราต้องมีอุปกรณ์นี่ครับทำให้เขารู้สึกว่าพอล้างเสร็จเขาซับ
ครับ อืม
แล้วเขาเอาหลังมือลูบหน้าดูว่าเขาเป็นยังไง
ครับ
คือต้องให้เขาทดสอบผลิตภัณฑ์
อืม
นะครับ จำเป็นต้องเปรียบเทียบไหมในในภาคสนามผม ผมจะไม่ค่อยเปรียบเทียบกับใคร
ครับ
แต่ผมจะให้เขาเห็นว่าสิ่งที่เขาเคยใช้มากับสิ่งที่เขาได้ใช้ของเรา
อืม
ให้เขาสัมผัสจากความรู้สึกเขาเอง
ครับ
ครับ
ดังนั้นสิ่งแรกที่จะต้องมีคือตัวอย่างสินค้าบ้างนะครับ
ครับ
ในแง่ของเอกสารอย่างอื่น
ครับ
มีไปไหมฮะ
เอ่อ
ใบแนะนำผลิตภัณฑ์หรือรูปภาพอะไรต่างๆประกอบการนำเสนอโบรชัวร์
มีครับ มีครับมีในส่วนของโบรชัวร์ที่บริษัททำจำหน่ายอันนั้นก็คือผมเป็นสิ่งที่ผม
ครับ ครับ
เอ่อ คือเหมือนกับว่าถ้าเราไปคุยเนี่ย ถ้าให้เขา เขามองแต่หน้าเราอย่างเดียวมันจะเขินนะครับพี่เอก ก็คืออ่ะ
อาครับ
เราก็มีผลิตภัณฑ์ให้เขามอง แล้วเราก็ชี้ในรูปของผลิตภัณฑ์ที่เป็นสื่อที่บริษัทผลิต
ครับ
ขึ้นมาให้เขาดูว่าเนี่ยการดูแลผิวหน้ามันจะเป็นอย่างนี้นะครับ มันต้องเริ่มต้นที่ตรงนี้ เราต้องเลือกผลิตภัณฑ์ยังไง ก็คือสื่อการขายของบริษัทเนี่ย
อืม ครับ
มีประโยชน์มาก
ครับ
ในภาคสนาม
อ่าดังนั้นถ้าเกิดว่าใครจะไปก็อย่าไปแต่ตัวนะต้องมีหลายๆอย่างด้วยนะครับเทคนิคการปิดการขายที่ได้ผล
ใช่ครับ ครับ ครับ
เท่าที่สังเกตมาในประสบการณ์ของตัวบอลเอง
ครับ
อะไรคือเทคนิคพิเศษที่ว่าอ๋อแบบเนี้ยปิดการขายแล้วได้ผล
คือผมใช้คำว่าในความเป็นจริงเนี่ย เราอาจจะต้องจำเป็นต้องมี เอ่อ รูปถ่ายที่เป็น before after ของ
อืม
ของทีมงาน หรือว่าลูกค้าที่เราได้เคยไปดูแล
อืม ครับ
นะครับ ซึ่งจริงๆแล้วตรงเนี้ยใน ในแง่ของโลกโซเชียลเนี่ย เราสามารถจะขอจากเพื่อนก็ได้ ใครที่เขามีอยู่แล้ว
อืม ครับ
ก็คือเรื่องของรูปเนี่ยมันมีผลทางจิตวิทยาฮะ
ครับ
ทำให้เขารู้สึกว่า เออ อุ๊ย มันใช้แล้วมันเกิดความเปลี่ยนแปลงนะแล้วก็จริงๆแล้วการ
อืม
การ close หรือการปิดการขายเนี่ยแน่นอนว่ามีอยู่สองกลุ่ม
ครับ
กลุ่มที่เป็นเพื่อนเราจริงๆ
อืม
เราก็คือจริงๆแล้วคน คนส่วนใหญ่เนี่ยมันซื้อจากความเข้าใจบวกกับอารมณ์ การตัดสินใจในขณะนั้น
ครับ
ซึ่งถามว่าการสร้างอารมณ์ การสร้างจังหวะในการปิดการขาย เราอาจจะบอกเขาว่า เนี่ยเราอยากให้เขาลองลักษณะแบบนี้เลย
ครับ
คือถ้าเป็นเพื่อนกันอาจจะใช้วิธีนี้ แต่ถ้าเกิดว่าเป็นคนที่ไม่คุ้นเคยมากเราอาจจะบอกเขาว่านี่ก็เป็นผลิตภัณฑ์
ครับ
เราอาจจะให้ทางเลือกเขาว่ามันเป็นผลิตภัณฑ์ที่ได้รับความนิยมอาจจะเอาเรื่องของตัวเลข
ครับ อืม
ที่เป็นความนิยมว่าเป็น top สิบ top ห้า ของบริษัทนะ
อืม อ่าเป็นลักษณะคำพูด
อย่างอ่าเป็นตัวใช่การการ approach ก็คือเป็นการปิดด้วยตัวเลขด้วยสถิติด้วย
ครับ
ด้วยผลด้วยความนิยมอย่างเงี้ยก็คือใช้หลักสถิติมาช่วยปิดการขาย
ครับ ครับ
แต่ถ้าเป็นคนสนิทส่วนใหญ่ถ้าเป็นผมเนี่ยผมไม่ใช่หลักสถิติอะฮะเป็นหลักที่บอกอยากให้เพื่อนลอง
ครับ
อยากให้เขาได้ลองใช้
อืม
เพราะมันมีความเปลี่ยนแปลงจากรูปที่เรานำเสนอเขา
ครับ
นะประมาณนี้ครับ
เอาในชุดเนี้ยมีหลายตัวเลยทีเดียวเวลาบอลจะแนะนำสิ่งที่จำเป็นที่สุด
ครับ ครับ ครับ
เรามักจะอยากให้เขาซื้อทั้งล้างหน้า
ครับ
ทำความสะอาดหน้านะฮะ เอ่อ กันแดด แล้วก็บำรุงอย่างนี้ใช่ไหม
คือจริงๆแล้วเนี่ยส่วนใหญ่คนส่วนใหญ่จะมียี่ห้อที่เขาที่เขาใช้อยู่
ครับ เออ ซึ่งการเปลี่ยนของที่จะมาใช้กับหน้าเนี่ยเปลี่ยนยากนะ
ใช่ ใช่ครับ มันเปลี่ยนยาก ผมก็เลยเลือกที่จะตัวผลิตภัณฑ์สองอย่างที่ผมจะนำเสนอประจำก็คือทุกวันนี้ที่จะไม่ไม่มีคู่แข่งทางตรง
ครับ
ก็คือสารสกัดจากยีสต์เบต้ากลูแคนคือเรแพรี่
อืม
ตัวนี้เนี่ยถือว่าคู่แข่งทางตรงไม่มีครับพี่เอก
ครับ
เพราะว่าถามว่าตอนนี้คู่แข่งทางตรงเนี่ยเขาไม่ได้ทำเป็น pure อย่างนี้แต่ของเราเนี่ยเป็น
อืม
pure เป็นเป็นเป็นสารสกัดที่มาโดยตรงเลยคือสำหรับการซ่อมแซมผิวกระตุ้นภูมิคุ้มกันเรื่องของการกระตุ้นการสร้างคอลลาเจน
ครับ ครับ
ซึ่งตรงนี้เขาสามารถจะใช้ควบคู่กับผลิตภัณฑ์แบรนด์แบรนด์ใดที่เขาใช้อยู่แล้วก็ได้
ครับ
อันนี้คือผลิตภัณฑ์ตัวแรกที่ผมมองว่าหลังจากล้างหน้าเราอยากให้เขาฟื้นฟูสภาพผิวระหว่างวัน
ครับ อืม
ด้วยด้วยรีแพรี่ก่อน
ครับ
นะครับ แล้วก็ในส่วนของเอ่อก่อนที่จะลงบำรุงขั้นตอนสุดท้าย
อ่า
นะอันนี้ถ้าเป็นคุณผู้หญิง คุณผู้หญิงเนี่ยจะซีเรียสเรื่องริ้วรอย
อืม ครับ
แต่คุณผู้ชายเนี่ยผมอาจจะไม่เลือกสาหร่ายแดง
อืม
แต่ถ้าเป็นคุณผู้หญิงผมจะพูดแล้ว
ครับ
ว่าบางครั้งในการแต่งหน้าทุกวัน การที่เราล้างหน้าไม่สะอาดหรือล้างหน้าไม่หมดบางครั้งเนี่ยมันอาจจะทำให้เกิดริ้วรอยการสะสมของเครื่องสำอางตกค้างได้ดังนั้นถามว่าผมก็จะบอกให้ทุกคนเนี่ยอาจจะว่าให้เห็นประสิทธิภาพของตัวนี้ว่ามันสามารถที่จะถ้าเรานวดคลึงก็เรียกคลึงไปบนบริเวณที่มีริ้วรอย
ครับ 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 อืม
มันก็ทำให้เหมือนกับว่าไปช่วยเก็บริ้วรอย fine wrinkle
ครับ
เล็กๆนะครับทำให้มันตื้นขึ้นมานะครับและการกำจัดของเสียในเซลล์ด้วยความเป็นสาหร่ายแดงแอสตาแซนทินเองเนี่ยมันก็ช่วยกำจัดของเสียในเซลล์ได้ดีขึ้น
ครับ ครับ
อันนี้ก็คือเราก็นำเสนอสำหรับคุณผู้หญิง
ซึ่งครีมแอสตาแซนทินสำหรับใบหน้าเนี่ยเขาก็จะเด่นทั้ง
ครับ ครับ
เอ่อ ริ้วรอยลึกแล้วก็ริ้วรอยแบบชนิดตื้นด้วยนะครับนั่นก็คือเรื่องราวของความน่าสนใจของผลิตภัณฑ์
ใช่ครับ
คุณบอลมองว่าโอกาสทางการตลาดของผลิตภัณฑ์ที่เกี่ยวกับบิวตี้เนี่ย
ครับ ครับ
ยังมีอยู่เยอะไหม
โอ้ต้องบอกว่าเยอะฮะ
ครับ
ต้องบอกว่าเยอะมากเพราะว่าตราบใดที่วันนี้เนี่ยเอ่อเขาเรียกคลินิกเสริมความงาม
ครับ
ยังมีการเติบโต
ครับ
ตราบใดที่ยังมีเขาเรียกว่าร้านเสริมสวยซึ่งร้านเล็กร้านน้อยก็ยังมีเขาเรียกการดำเนินธุรกิจที่เป็น
อืม
เอส เอ็ม อี ที่ยังที่ยังอยู่ได้
ครับ
ทั้งที่ลูกค้าก็ไม่เยอะแสดงว่าในความเป็นจริงเรื่องความสวยงามเนี่ยมันเป็นความต้องการของคนทุกคน
อืม
แล้วก็ถามว่าถ้าโดยสุภาพบุรุษเองเนี่ยจะไม่ค่อยติดแบรนด์อยู่แล้วฮะ
ครับ
สุภาพบุรุษเนี่ยจริงๆโอกาสทางการตลาดนี่ค่อนข้างกว้าง
ครับ
มากๆนะครับแต่ถามว่าคุณสุภาพสตรีเองเนี่ยก็คนส่วนใหญ่ในประเทศไทยเนี่ยถามว่าเขาอาจจะอยากเปลี่ยนเพราะบางคนเนี่ยบอกใช้เครื่องสำอางเดิมๆนานๆรู้สึกว่าผิวมันอาจจะไม่ได้ดีขึ้นอาจต้องมีการเปลี่ยนถ้าเราไปอยู่ในจังหวะที่ถูกต้องในจุดที่เขาอยากเปลี่ยนพอดี
อืม ครับ อืม
แน่นอนว่าเราจะเป็นทางเลือกที่เขาตัดสินใจเปลี่ยนได้ง่ายด้วยราคา
ครับ ครับ
ด้วยคุณภาพของเรา
ครับเอาละครับท่านผู้ชมที่สนใจโอกาสทางการตลาดในผลิตภัณฑ์กลุ่มนี้
ครับ
ก็ลองเตรียมความพร้อมสำหรับตัวเองทั้งข้อมูล บุคลิกภาพนะครับ แล้วก็เทคนิคพิเศษเล็กๆน้อยๆที่คุณบอลได้เล่าให้เราฟังนะครับ วันนี้เวลาของรายการเราหมดลงแล้วครับท่านผู้ชมสามารถติดตามชมรายการของเราได้ใหม่ในครั้งต่อไป วันนี้ผมพร้อมทั้งแขกรับเชิญของเราต้องลาไปก่อน พบกันใหม่ครั้งหน้านะครับ สวัสดีครับ